พี่ๆสวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องพัสดุกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ เหลืออยู่ สอง สี่ หก กล่องครับ แกะหนึ่งกล่องนะครับ นะใช้บริการของแฟลตนะครับนะแฟลตครับ นะขอบพระคุณคุณพี่เอ่อเดี๋ยวนะขอปิด ปิดนิดนึงนะครับ คุณพี่จงใจด้วยนะครับนะที่เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนรุ่น แช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับนะแพ็คส่งรอส่งแล้วครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จเดี๋ยวผมออกไปส่งให้นะครับ นะฮะ คุณพี่โอนเงินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้ ใช้บริการของแฟลตนะครับ แกะเลย นะขอให้แท้นะครับนะขอบพระคุณพี่ๆทางบ้านที่ไว้ใจส่งพระเครื่องเข้ามาถึงผมนะครับนะแล้วก็ได้มาแบ่งปันให้ท่านอื่นได้เช่าบูชา ชาด้วยนะครับ บางท่านมีเยอะมากนะครับอ่ะมาหนึ่งห่อครับ เหนียวมาก สิ่งที่ผมขอก็คือขอให้แพ็คให้แน่นหนานะครับ <laughs> แน่นจริงๆนะครับ ขออนุญาตกรีดนะ เหมือนเป็นผ้ากล่องนะครับสองกล่อง โอเค โอ้ย เหนียวมาก โอเคสองกล่อง พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันโกนะครับเช่าบูชากับผมนะครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับ นะฮะหน้ากล่องเขียนว่าหลวงปู่หลิวรุ่นสบายใจจ้ะโอ้ยตายแล้ว โอ้โหมาเป็นเซตครับมาเป็นคู่เลยนะครับ นะฮะพร้อมกล่องเดิมด้วยครับ อ่ะดูกล่องที่ชัดๆหน่อยนะ นะฮะหลวงปู่หลิวรุ่นสบายใจงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี นะปลุกเสก วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ หนาสององค์ครับ นะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจหล่อโบราณครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับพี่ๆเนื้อนวะพร้อมกล่องเดิมสององค์ครับอ่ะเดี๋ยวชมทีละองค์ครับนานๆจะเจอครับเพราะสร้างน้อยแล้วก็หายากมากๆครับรุ่นนี้ครับ นะฮะ บอกเลยว่ารุ่นนี้สร้างน้อยหายากมากๆครับ นี่ครับดูจมูกโด่งครับนิ้วครบสวยเลยครับ นะฮะเนื้อนวะโลหะรุ่นสบายใจครับผู้หญิงบูชาได้ผู้ชายบูชาดีครับใต้ท้องของพญาเต่าเรือนจะเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับนี่แหละจุดเด่นเลยครับ ยันนี้ครับหลวงปู่หลิวชอบใช้ครับนะท่านชอบมากและท่านเชื่อมากว่ายันนี้ครับเป็นยัน เหมือนของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ นะคล้ายๆยันหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนะด้านเมตตามหานิยมเป็นโชคลาภนะครับเป็นเลิศเลยนะฮะแล้วก็ตอกโค้ดนะครับนี่ครับเป็นโค้ดทอทหารที่ใช้ตอกพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดนะครับนำมาใช้ตอกนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ด้วยครับ รุ่นสบายใจครับสวยสมบูรณ์ครับผู้หญิงบูชาได้ผู้ชายบูชาดีครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบครับรุ่นสบายใจขนาดน่ารักนะครับ ขนาดบอกเลยว่าน่ารักมากครับนานๆทีปีหนจะเจอสักองค์ครับนี่ครับขนาดความสูงของพญาเต่าเรือนเพียงนะครับสองเซนเท่านั้นครับ นะฮะสองเซนเท่านั้นครับนะฮะเลี่ยมทองน่ารักเลยครับรุ่นนี้ความกว้างนะครับ หนึ่งเซนครึ่งครับนะ นะฮะเป็นพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นสบายใจพิมพ์ใหญ่ครับแต่เป็นขนาดองค์เล็กครับเล็กกว่าเหรียญบาทครับพี่ๆจ๋า นะฮะเล็กกว่าเหรียญบาทครับนี่ครับเทียบกับเหรียญบาทนะเห็นไหมครับ นะฮะ เป็นหล่อโบราณรุ่นสบายใจเนื้อนวะโลหะปีสามเก้าครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่แต่เล็กกว่าเหรียญบาทครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์จิ๋วเนี่ย เล็กกว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกนะครับพี่ๆนะฮะ สวยสมบูรณ์มากสร้างน้อยและก็หายากครับสวยทั้งคู่เลยครับนะเนื้อนวะโลหะหายากครับพี่ๆนะครับต่อโค้ดคมชัดลึกครับ นะท่านไหนทักก่อนนะครับได้ก่อนนะครับเคยปล่อยไปสูงสุดองค์ละนะเกือบ แปดพัน บาทครับใครพบเจอคลิปนี้แบ่งให้ไม่ถึง หกพัน ครับพี่ๆสวยน่ารักหายากสร้างน้อยครับพร้อมกล่องเดิมสององค์ครับพร้อมกล่องเดิมยกคู่เลยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้พี่ๆตลอดชีพเสมอครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับใครพบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับพี่ๆสวัสดีครับ